สวัสดีครับ วันนี้มดจะมารีวิว สี colleen หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวมดจะเอามาแกะให้ดูว่ามันมีกี่ชั้นนะครับ
ก็มีน้องล่าสุดก็มีน้องแต้วแต้วอีกแล้วเหรอแต้วอีกแล้วกักตัวด้วยกักตัวกักตัวกักตัวอีกแล้วเหรอ ต้องกักตัวเพราะว่าน้องแพนน้องแพนติดน้องแต้วก็ต้องกักแล้วมีใครอีกคะ แล้วก็มีแบบมีพี่แอนทัศออน มี
โอเคแป๊บหนึ่งนะคะมันแกะยาก
สารวัตรหมี ที่ที่ที่บอกว่าไปแบบใกล้ชิดกัน
เอาไป
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาให้ป๊าป๊า
ดูอะไร
นี่ครับนี่ อันนี้เป็นสีที่เอาไว้ใช้ระบายนะครับ เอาไว้ใช้ระบาย นี่ครับ นี่เลย มันมีหลาย มันมีกี่ชั้น นี่ชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามนะครับ มี มีทั้งหมดสามชั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสีด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอมาจัดเรียงสีแป๊บหนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งใส่เข้าไป ชั้นที่สองตามมา แล้วก็ชั้นที่ สามชั้นสุดท้ายนะครับ วันนี้มันจะมารีวิวแค่นี้แหละไม่ ไม่เวลใช้เวลาไม่มาก แต่มันมาจากจีนนะครับ เป็นสี colleen หนึ่งร้อยยี่สิบสีดูจากกล่องนี้ก็เลยได้นะครับถ้าใครไม่เชื่อ
มัน
มันใหญ่มากนะครับ แต่วันนี้ถ้าคลิปมันน้อยไปอยากให้เพิ่มสักอีกสองคลิป ก็ เดี๋ยววันนี้มันจะเพิ่มอีกสักสองคลิปเลยแล้วกันรวมวันนี้ทั้งสามคลิปเลยเดี๋ยวมันจะไปแจ้งในไลน์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยว อันนี้เป็นแค่การรีวิวสีที่มีเยอะที่สุดใน colleen ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ มันคือ colleen หนึ่งร้อยยี่สิบสีเลยนะครับ เดี๋ยวเมื่อขอนับก่อนชั้นหนึ่งมีเท่าไหร่หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบยี่สิบเอ็ด เจ็ดยี่สิบเอ็ด สองสาม ได้ชิ้นที่หนึ่งมีสี่สิบนะครับ ชึบ นี่นะครับ ขอบอกเลยว่ามันแบบ โอ้ยมันเยอะมากนะครับ ทำจากจีนนะครับ เดี๋ยวขอมาเก็บก่อน เราสามารถวาดสามมิติได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ มันจะต้องใช้สีอ่อนไปสีเข้มนะครับ สีขาวจากตรงนี้ไปถึงสี เข้มๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะเอาไปเก็บก่อนนะครับ แล้วก็ คลิปอาจจะ ตอนนี้น่าจะยาวถึงสี่นาทีแล้วมั้ง ก็ไม่ ปกติที่คลิปที่มันยาวที่สุดคือสิบหกนาทีนะ สำหรับช่องเมอร์ ปกติเขามีกันเป็นชั่วโมงเลยนะถ้าไลฟ์ครับ อย่า นี่เก็บใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เมื่อจะมารีวิวแค่หนึ่งอย่างนะครับ ในคลิปนี้อ่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอ๊ะจริงสิ จริงๆไม่ยังบอกลาไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีสองคลิปนึง เดี๋ยวมดขอคิดก่อนนะครับว่าอีกสองคลิปนั้นจะเอาไปทำอะไรดี เดี๋ยววันนี้เมื่อขอจบคลิปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่จบคลิปแล้วจบเลยนะครับ มีอีกสองคลิปนะครับ สวัสดีครับ